สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูชั้นปีที่ ห้า จากโรงเรียนสาธิตละอออุทิศ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
โรงเรียนสาธิตละอออุทิศ เดิม ชื่อโรงเรียนอนุบาลละอออุทิศ เป็นโรงเรียนอนุบาลของรัฐแห่งแรกที่จัดตั้งโดยกระทรวงศึกษาธิการ สร้างขึ้นจากเงินบริจาคของนางสาวละออหลิมเส้งไถ่ เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยมีคุณหญิงจิตราทองแถม ณ อยุธยา ดำรงตำแหน่งเป็นครูใหญ่คนแรก โดยมีจุดมุ่งหมายในการจัดตั้งโรงเรียน เพื่อทดลองและทดสอบ ว่าประชาชนมีความสนใจและเข้าใจการอนุบาลศึกษามากน้อยเพียงใด โดยเริ่มทำการสอนให้กับนักเรียนอายุ สี่ถึงห้า ปีจำนวน สามสิบ คน ต่อมาในภายหลัง มีผู้สนใจนำบุตรหลานมาศึกษาเป็นจำนวนมาก ทางโรงเรียนจึงได้ขยายชั้นเรียนและอาคารเรียนเพิ่มขึ้น จากอาคารเรียนชั้นเดียวเป็นวิจิตรอาคารอนุบาลวิทยาและศาลาอรุณ ต่อมาเมื่อมีการแบ่งการบริหารงานในวิทยาลัยครู รวมทั้งโครงสร้างของวิทยาลัยครูให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติวิทยาลัยครู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โรงเรียนอนุบาลละอออุทิศ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสาธิตอนุบาลละอออุทิศ และเปลี่ยนเป็นโรงเรียนสาธิตละอออุทิศตามลำดับ เพื่อให้สอดคล้องกับลักษณะของงานและสภาพความเป็นจริง ปัจจุบัน โรงเรียนสาธิตละอออุทิศ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์อรุณศรีจันทร์ทรง ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนสาธิตละอออุทิศ ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง เป็นการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นประสบการณ์ตรง โดยครูเป็นผู้จัดเตรียมสภาพแวดล้อมเรื่องวัสดุอุปกรณ์ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ โดยครูมีบทบาทเป็นผู้คอยแนะนำช่วยเหลือ ถามคำถามกระตุ้นให้เด็กคิด และป้อนข้อมูลใหม่ๆให้กับเด็ก เปิดโอกาสให้เด็กได้อภิปราย สนทนาพูดคุย และทดลองค้นคว้าด้วยตนเอง ผ่านรูปแบบของกิจกรรมต่างๆ ที่ทางโรงเรียนจัดเตรียมขึ้น ในรูปแบบของการผสมผสานกิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมนิทานส่งเสริมกระบวนการคิด กิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมสงบ และกิจกรรมพิเศษ เช่น กิจกรรมดนตรีคีรีบูน กิจกรรมว่ายน้ำ กิจกรรมพละศึกษา กิจกรรมห้องสมุดของเล่น และกิจกรรมภาษาอังกฤษ การดำเนินการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนของนักศึกษาฝึกประสบการณ์ชั้นปีที่ ห้า ในระดับอนุบาลชั้นปีที่ หนึ่ง เป็นการดำเนินการจัดในลักษณะโครงการต่อเนื่องร่วมกับทางโรงเรียน ได้แก่ โครงการดาวเด็กดี โดยมีนักศึกษาฝึกประสบการณ์ในระดับอนุบาลชั้นอื่น ๆ ดำเนินการจัดร่วมกัน เพื่อส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมให้กับเด็ก ผ่านการเล่านิทานประกอบการแสดงบทบาทสมมุติ และถามคำถามส่งเสริมกระบวนการคิด ที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยแบ่งโครงการออกได้เป็นสี่หัวข้อ ได้แก่ โครงการดาวประหยัด โครงการดาวขยัน โครงการดาวเมตตา และโครงการดาวสะอาด
ค่ะ พวกเราก็ขอขอบคุณโรงเรียนสาธิตละอออุทิศแห่งนี้นะคะ ที่ให้เราเข้ามาฝึกประสบการณ์ทั้ง สี่ เดือนค่ะทำให้เราได้รับความรู้ และจะนำประสบการณ์ที่ได้รับนะคะ ไปปรับใช้ในการเป็นครูประถมวัยในอนาคตค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ